ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอโพธิ์ทะเล นะครับเพื่อจะมาเยี่ยมชมเกษตรกรนะครับที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับกับไร่พริกนะครับปรากฏว่ามาแล้วเห็นพริกโอ้โหสวยมากเลยครับซึ่งเกษตรกรท่านนี้ครับเกิดความประทับใจนะครับเราก็จะมาถ่ายทำ จากความเป็นจริงนะครับท่านใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา พบกับเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำชื่อหน่อยครับผม
สังวรกองแก้วครับ
คุณสังวรกองแก้ว
ครับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ บ้านหนองบัวไทน้ำ
บ้านหนองบัว
ตำบลไทน้ำ
ตำบลท้ายน้ำ
โพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร
อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับคุณสังวรนะครับรู้จักกับนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงครับ
ก็ไปซื้อร้านในสมจิตการเกษตร
อ๋อไปรู้จักกับ สมจิตการเกษตรนะครับตัวจริงเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวแนะนำหน่อยครับชื่ออะไรนะครับ
จ้า ฉันสมจิตปิ่นแก้วค่ะ เป็นผู้บริหารศูนย์ทนงโพทะเลพิจิตรค่ะ
ครับเป็นผู้แนะนำ
จ้า
ให้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะครับผม
ค่ะ
แล้วคุณสังวรใช้ตัวไหนบ้างครับผม
ใช้เริ่มแรกก็ใช้สูตรหนึ่งครับ
ครั้งแรกคุณใช้สูตรหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะตอนพริกเล็กๆใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วฉีดแล้วมันเป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วงนั้น
ก็ต้นเขียวดี
เขียวดีโตดีแต่กอดีไหม
ครับครับต้นใหญ่
ต้นใหญ่ดีอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นมาแล้วเราฉีดสูตรหนึ่งประมาณกี่เที่ยว
ประมาณ3เที่ยว
3 เที่ยวแล้วอัตราการใช้เยอะไหม
5 ซีซีต่อน้ำ20
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ไอ้เครื่องสะพายหลังเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อแล้วฉีดพ่นแล้วฉีดเยอะไหมเป็นต้องแช่ต้องแฉะอะไรไหม
ไม่แฉะเท่าไหร่
ไม่แฉะนะก็คือพอประมาณ
ครับ พอประมาณ
แล้วมันใช้ง่ายไหมฮะ
ใช้ง่าย
ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเลย
ไม่สิ้นเปลืองด้วย
ไม่สิ้นเปลืองเลย
ครับ
ใช้สูตรหนึ่งแล้วผสมอะไรบ้างไหม
ก็ มันจะ มียาฆ่าแมลงผสมมาหน่อย
อ๋อก็ใช้ฆ่าแมลงบ้างเนาะ
หน่อย ครับ จะมี
นะครับแล้วหลังจากนั้นมาคุณสังวรใช้ตัวไหนฮะ
แล้วหลังนั้นมาก็เริ่มออกดอกก็ใช้สูตร2กับเคล่า
นะครับตัวเกียร่าตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมกับสูตร2เนาะ
ครับ
จับให้หันหน้านิดนึง ครับสูตร2กับเกียร่านี่นะครับ
ครับ
ใช้เยอะไหมฮะ
ใช้5 ซีซี
5 ซีซีคือสัก
อย่างละ5 ซีซี
อย่างละ5 ซีซีผสมน้ำ
ครับ 20 ลิตร
20 ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่น
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงฉีดพ่นช่วงนั้น
มันก็ดีมันก็ออกดอก สะพรั่งดี
ออกดอกดีเสมอดี
ครับ
แล้วเห็นว่าพริกเนี้ยปีนี้เห็นว่าดกกว่าปีที่แล้วเยอะเลยใช่ไหม
ดกกว่าเยอะเลยครับ
เราคุยกับให้พี่น้องเกษตรกรฟังสิครับว่ามันเป็นยังไงหลังที่เราใช้แล้ว
ฉีดแล้วมันใช้ได้ผลดีมันดกด้วย
ดกนะฮะ
งามดีดกดี
โอ้งามและกระดกนะครับแล้วก็เห็นว่าปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยการความแตกต่างเราเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างอย่างที่เคยใช้ตัวอื่นมา
ปีนี้จะดกกว่าทุกปีเลย
ดกกว่าทุกปี
ครับ
เห็นว่าเคยเก็บพริกเนี่ยนะครับมาปีที่แล้วนี่เก็บได้เท่าไหร่นะ
สองกระสอบ
2 กระสอบ
วันละสองกระสอบปุ๋ย
วันละ 2 กระสอบปุ๋ยและพอมาใช้ตัวนี้
ตอนใช้ตัวนี้ได้วันละสามกระสอบปุ๋ย
3 กระสอบปุ๋ยไม่ได้จ้างคนเก็บเลยใช่ไหม
ใช่ไม่จ้าง
ก็คือว่าเหมือนปีนี้ว่าที่ว่าเป็นอะไรนะดกกว่าเดิม
ดกด้วยทีเนี้ย ครับ
แล้วเม็ดมันสวยดีไหม
เม็ดก็สวยดียาวสีแดงดี
สี แดงดี
ครับ
ผิดกว่าปีที่แล้วไหม
ครับผิดกว่า
แล้วเม็ดเนี่ยปกติพริกพันธุ์เดียวกันที่เราเคยปลูกเนี่ยมันยาวกว่าไหม
อ่า ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็ยาวดี
อ๋อเมื่อก่อนไม่ค่อยยาวแต่เดี๋ยวนี้มันยาวดีอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งยาวแล้วก็ดกด้วยแล้วก็สี
สีแดงดี
แดงดี อย่างนี้ประทับใจเลยใช่ไหม
ครับครับ
แล้วมันเหมือนกันคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหม
ครับเหมือนกันหมด
เนี่ยอย่างพุ่มนี้เห็นไหมเนี่ย โอ้โห
อ่า
เนาะ
ครับครับ
พอปีแล้วมันเป็นอย่างนี้ไหม
ยาว ทีแล้วไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วคุณสังวรทำพริกนี่ทำ ตามคันไร่คันนาเนี่ยนะ
ครับ
นี่เป็นก็เรียกว่าผลพลอยได้จากการทำนา
ครับครับ
ใช่ไหมฮะแล้วข่าวว่าปีนี้ได้เงินเยอะใช่ไหม
ประมาณถ้าขายแล้วก็ประมาณ2-3 หมื่นนี่แหละ
30,000เลยนะ
ครับ
แล้วอย่างปีที่แล้วมันจะได้ประมาณขนาดนี้ไหม
หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้มันก็ได้มาครึ่งก็ครึ่งเลยสิ
ครับครับ
เพราะว่าเราใช้อะไรฮะ
นุชฟอร์ไลท์
โซไลท์เนี่ยนะ
ครับ
ยืนยันให้เกษตรกรได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
แล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะเกือบทุกต้นเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูติดตามดูนะนี่ก็เป็นเพียงที่ว่าภาพ
นี่ขนาดเก็บไปรุ่นนึงนะเนี่ย
อ๋อนี่เก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ ที่ตากอยู่บ้านนะ
โอ้ ที่เก็บไปที่ตากที่เราเห็นอยู่นะ
ครับ
แล้วนี่ก็ยังต้องเก็บอีกประมาณกี่รุ่นหลายๆรุ่นเลยเนาะ
ประมาณ2-3 รุ่น
ประมาณ 2-3 รุ่นเลย
ครับ
คือมันใช้แล้วมันเก็บ
มันดก
มันดกแล้ว
ครับ
มันออกต่อเนื่องไหม
ออกต่อเนื่องออกดอกไปเรื่อย
นะฮะ
ครับ
เก็บไปแล้วก็ยังมีที่เก็บไล่ตามไปอีกแล้วก็ยังมีดอกเล็กอีกใช่ไหม
ครับ ยังมีดอกเล็กอีก
เนี่ยปลายดอกเล็กๆก็ยังมียังเขียวนี่ก็โอ้โหแสดงว่าแล้วดกตลอดเลยใช่ไหม
ครับ ดกตลอดเลย
แล้วเห็นสภาพแบบนี้แล้วเป็นยังไงอยากเป็นไง
เพราะว่าดีครับถูกใจดี
ดี ประทับใจไหมเนี่ย
ครับประทับใจดี
ได้ดีกว่าปีที่แล้ว
ปีดีกับปีที่แล้ว
แล้วอยากฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไงว่าเราใช้แล้วเนี่ย เป็นไง
บอกกับพี่น้องเกษตรกรว่านุชฟอร์ไลฟ์เขาใช้ดีครับเนี่ย
ใช้ดีนะยืนยันเลยนะ
ครับ ครับ
เราใช้แล้วประทับใจแล้ว
ประทับใจ
ดกจริง
ดกจริงๆ
ปีนี้ก็เราจากได้รายได้จากการทำนาแล้วยังได้พริกนะฮะ
ครับอันนี้อาชีพเสริมไปได้
อาชีพเสริมด้วยนะครับตามคันไร่คันนานะได้ดกอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ
ครับก็เป็นอาชีพเสริมนี่ก็หลายหมื่นอยู่
ครับ
ก็ยืนยันเลยนะว่าสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์
ใช้ดีจริงๆครับ
ดีจริงๆนะ
ครับ
ยืนยันนะครับ
ครับ
แล้วผู้แนะนำครับเห็นแล้วดีอย่างนี้แล้วเป็นไงดีใจไหม
ก็ปลื้มใจกับเกษตรกรนะคะ
เห็นว่าไปแนะนำให้คนอื่นก็ใช้ข้าวใช้มันใช้อะไรดีหมด
ใช่ค่ะ ดีหมดละค่ะ
วันนี้มาใช้กับพริก
ใช้กับพริกสังวรแกไม่ยอมปล่อยให้ที่ดินว่างเลยอะค่ะ
เป็นคนขยันมากเนาะ
เป็นคนขยันมาก
นะครับ แล้วพริก
แม้แต่บนคะนาก็มีแต่พริก
แล้วดก
ก็รู้สึกประทับใจกับเกษตรกรค่ะ
ก็เห็นว่าไปแนะนำทุกอย่างก็ดีหมด
จะดีหมดจ้ะ
ก็ฝากบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหน่อยสิครับ
ก็ขอฝากให้เกษตรกรหันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์อะค่ะ จะได้รวยเหมือนสังวรนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพจริงๆครับเสียงจริงจากผู้ใช้และผู้แนะนำนะครับยืนยันว่าสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ดีจริงๆใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับจะเป็นมันจะเป็นข้าวนะครับแม้กระทั่งพริกภาพที่ท่านเห็นนะครับ นี่ก็ลองดูนะฮะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับสินค้านุชฟอร์ไลฟ์ครับสวัสดีครับผม